ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Home Podcast นะครับ Podcast ที่จะพูดถึงทุกเรื่องในวงการอสังหาครับพี่ทัศน์
สวัสดีครับ
อย่างวันเนี้ยจริงๆเราก็จะมาคุยถึงเรื่องการลงทุนกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อือหือ
แต่ผมจะถามคำถามนี้เลยว่า ลงทุนอสังหาเนี่ยใช้เวลากี่ปีถึงจะรวย
โอ้โห
นี่ผมเพราะว่าผมมั่นใจแล้วว่าคนที่จะลงทุนเนี่ยเขาอยากรู้อยู่แล้วว่าเอ้ย
โอเค คือคนลงทุนต้องอยากรวยถูกไหม
เราจะ success ได้ภายในเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค ลงทุนในอสังหากี่ปีรวย
ใช่นะอ่ะสมมติถามพี่ทัศน์ก่อนแล้วกันว่า
รวยแต่ละคนพี่ว่ามันไม่เท่ากันด้วยว่ะ
อ่ะก็ใช่ก็ใช่
ก็ต้องมาคุยอันรวยของไอว่าต้องมีเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าของผมอะผมตัวผมเองนะผมอาจจะมองที่ passive income อะไรเงี้ยอาจจะสักขอเลือก200,000 300,000พอ
มี passive เดือนละ200,000ถูกไหมอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่อาจจะไม่ได้มองถึงเงินก้อนอะไรเงี้ยอืม
พอยสำคัญคือเรื่องนี้จริงๆคำถามดีว่ารวยวันไหนพี่ว่าพอยสำคัญคือเป้าหมายในการลงทุนอยากได้อะไร
อืมโอเค
คือมันมีได้หลายแบบมากบางคนเป็น passive income บางคนอยากได้เงินก้อนบางคน
อ๋อ
ถ้าใช้คำว่าลงทุนนะ
อืมอืม
ลงทุนนะบางคนอาจจะเพราะอย่างอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบางคนอยากจะเข้ามาทำเป็นอาชีพ
อืม
เข้ามาทำเป็นอาชีพให้เป็น active แล้วได้เงินเรื่อยๆก็รวยปะ ก็ถือว่ารวยถูกไหมแต่ถ้าถามว่าลงทุนแล้วรวยเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
อยู่ที่เป้าการลงทุนแล้วว่าแบบ ต้องมาคุยกันนี้ก่อนเลยว่ารวยอ่ะคือเท่าไหร่คำว่าอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่อาจจะดูกันถึงเรื่องของการสะสมทรัพย์สินไหมไม่รู้ของเรามองมุมนั้นปะ
ว่ามองเป็นยังไงถูกไหม ใช่ถ้าตัวผมนะผมมองถึงทรัพย์สินอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มองถึงว่าเอ้ยต้องมีเงินในบัญชีกี่ล้านอะไรเงี้ยไม่ได้มองตรงนั้นแค่แบบว่าเออเป็น
สะสม อืม อ่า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 
cash flow เข้าตัวเองรายเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็มองภาพการใช้ชีวิตประมาณนี้เนาะอืม
โอเค โอเคซึ่งถ้าบอกว่า passive income
อืม
ก็ต้องมาดูว่าไอ้ passive income ที่เราต้องการจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่ที่เราโอเคเพราะว่าใช้คำนี้คำที่ถามก่อนตอนแรกรวยแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆผมมี passive income จากอสังหาในเดือนละ50,000แสนนึงเนี่ยผม happy แล้ว ผม happy แล้วผมรู้สึกชีวิตผม
อืม
ได้แล้วผมเป็นแบบเกษียณผมเป็นชาวไร่แล้วแหละผม <laughs> นึกออกไหม
เอาแบบกลับบ้านจากจังหวัดอะไรของเขาถูกไหม
มันมีบางคนคิดอย่างนี้จริงๆนะซึ่งก็ไม่ได้ผิดบางคนบอกว่าผมอยากมี
อืมอืมอืม อืม
passive สักเดือนละล้านหนึ่ง เพื่อครอบครัวเพื่อนู่นเพื่อนี่บางคนบอกอยากสะสม
โอ้อืม
passive ให้ได้เดือนละ2 ล้าน
อืม
เพื่อในการนู่นนี่สักอย่างของเขาถูกไหมอ่ะ
อืม
ก็ต้องมาดูว่าเป้าหมายคืออะไรและต้องใช้เวลานานแค่ไหนคราวนี้
อืม
มันก็จะมีขาลงทุนที่เป็น active อีก
อืม
นึกออกปะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องได้เงินก้อน ภายในระยะเวลาเท่าไหร่อยากได้เงินเท่าไหร่เป้าหมายอ่ะมันจะประกอบไปด้วยเราจะไปที่ไหน
อืม
ภายในเมื่อไหร่
อ่า
สองอย่างที่ไหนกับภายในเมื่อไหร่ถูกปะซึ่งคำถามดีที่เราถามว่าเมื่อไหร่มันต้องนานแค่ไหนถึงจะรวยถูกไหม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
งั้นคราวนี้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายเราแหละที่บอกว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นเงินก้อนสมมติบอกอยากลงทุนแล้วหาเงินสดได้เนี่ย20
อืม
ล้าน คือรวยของผมแล้ว
อืม
ถ้าบางคนบอกอย่างนี้20 ล้านเนี่ยคือรวยโอเคงั้นก็มาดูกัน
อืม
ว่าต้องทำอะไรให้ได้20 ล้าน
อ่าแล้วภายในเมื่อไหร่ด้วยถูกไหม
ถูกซึ่งจะบอกว่าอสังหาก็มีท่าการลงทุนหลายท่า
อืม
ก็มีท่าการลงทุนหลายท่าถูกป่ะสมมติวันนี้ถ้าบอกว่า ต้องการ20 ล้าน ภาพมันชัดแล้วถ้าเป็นเงินก้อนมันต้องทำไงซื้อมาขายไป
อ่าโอเค
ตกแต่ง renovate ไงอ่ะนึกออกว่าซึ่งถ้าเป็นแบบนี้สมมตินะมันจะมีไอ้ที่เขาเรียก
อืมอืม
flipping อ่ะ
อ๋อโอเค
ที่ flipping เอาง่ายๆคือซื้อ renovate ขาย
ครับ
วันนี้สมมุติภาพคือคุณซื้อมา ลงทุน renovate
อืม
ขาย
อืม
กำไรคือส่วนต่าง
ครับ
สมมุติว่า บ้านเนี้ยมูลค่า5ล้านบาท
อือหือ
สภาพมันแย่มากคุณอาจจะซื้อมาได้ในราคา3ล้านบาท เป็นไปได้จริงๆนะคือสภาพมันแย่มากคุณอาจจะต้องลงทุนลงเงิน
อืม
renovate ไปอีกล้านหนึ่ง เป็นต้นทุนคุณเป็น4ล้านแล้ว
อืม ครับ
คุณอาจจะเอากลับมาขายได้ที่ราคาสักประมาณถ้าบอก5ล้านเลยเท่ากับคุณได้กำไรเท่าไหร่ ล้านหนึ่ง
อืม
ทำอย่างเงี้ย20หลังได้เลย20ล้าน
อ่ามันก็มีท่าของมันซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
นึกออกปะถ้าทำแบบนี้20หลังทำได้แล้ว20ล้าน
นั้นอืมอืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบเนี้ย ความสามารถเราอะ ทำได้20หลังภายในระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าถามพี่ว่าเมื่อไหร่จะรวยนะ
อืมโอเคผม get แล้วเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่เรารู้แค่ว่าเราอยากได้เท่าไหร่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ย สมมติถ้าปล่อยเช่าอะไม่น่าได้ปีเดียว
ถูกไหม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 
<laughs> เออใช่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 อืม
อะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นท่าแบบสาย active อย่างนี้ก่อน
อืม
ซื้อ ทำอะไรสักอย่างขายซื้อทำอะไรสักอย่างขายก็เป็นอย่างเงี้ยบางทีถ้าคนบอกว่าพัฒนาที่ดินเก่งๆอาจจะ
อืม
ได้ดีลพัฒนาที่ดินมาดีลหนึ่ง อาจจะที่ดินแปลงหนึ่งซื้อมาโอเคโอเคถูกไหมพัฒนาอาจจะ
อืม ครับ
develop เป็นตลาดบางทีอาจจะ develop เป็นหมู่บ้าน
อืม
ขายได้
อืม
อาจจะทีเดียวเลยก็ได้แล้วก็ทำให้เรา success มีกำไรขึ้นมาเลยก็ได้แต่ว่าทุนมันก็ใช้สูงก็ขึ้นอยู่กับ statement เราขึ้นอยู่กับ performance ในการขอธนาคารของเราหรือขึ้นอยู่กับ performance ในการระดมทุนมาทำของเราแหละ
อืมแปลว่าจริงๆแล้วปัจจัยของต้นทุนเราก็สำคัญเหมือนกันถูกไหม
สำคัญถ้าถามว่ารวยเท่าไหร่รวยนะเป้าบางคนบอกอยากมี
อืม
asset หลักร้อยล้าน
โอ้
อยากมี asset หลักร้อยล้านที่อย่างที่ไอซ์บอกว่า passive income ถูกป่ะ passive income เนี่ย
อืม
ภาพมันคือภาพฝันของคนทุกคนที่ทุกคนอยากได้พี่ว่ามันคือภาพฝันที่ทุกคนอยากได้เมื่อไหร่รวยเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูไว้ว่าโอเควันนี้
อืม อืม
how to ไปสู่สิ่งนั้นจะไปได้ยังไง
อืม
พี่บอกงี้เลยนะ ลงทุนอสังหาเนี่ยเป็นอะไรที่เสน่ห์ของมันอ่ะไม่ใช่การจำเร็วต่อให้ flipping ที่บอกว่าโหเนี่ยทำกำไรได้เท่านั้นเท่านั้นเนี่ยที่บอกซื้อบ้านมา3ล้านลงทุน1ล้านเป็น4ล้านขายได้5ล้านเนี่ยทำหมด loop แล้วได้กำไรล้านหนึ่งดูเหมือนเยอะถูกป่ะแต่มันแลกกับแรงกับความสามารถเราไงคำถามคือแบบเนี้ยถ้าไม่มองไม่ออกว่าตลาดเป็นยังไงเข้าซื้อไม่ถูกจุด
ครับ อืม ครับ
cost renovate คุมไม่ได้
อืม
ขายได้ไม่ทันเวลาที่กำหนดไม่มีความสามารถในการขายเจ๊งเลยเว้ย
อ๋อใช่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 
จากกำไรที่เป็นหนี้เลยนะ
ใช่
และจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราทำแบบนี้มาเยอะมากๆเนี่ย ขนาดเราทำเยอะมากๆนะ อันที่ขาดทุนก็ยังมีเลย
อืม
อันที่กำไรหลัก 100% ก็มีอันที่กำไร
อืม
50% ก็มีอันที่ติดลบ 20% ก็มี
อืม
คือมันก็จะเฉลี่ยไปเนื้อว่าอันนี้อาศัยความสามารถ ด้วยมันจะไม่ใช่ลงทุนในเชิงแบบเหมือนเอาเงินไปนอนเฉยๆแหละเพราะว่าท่าหลักๆของอสังหาเสน่ห์มันไม่ใช่การ
อืม
จำเร็วเหมือนอย่างอื่น แต่มันคือการค่อยๆค่อยๆหลักมันคือเรื่องความมั่นคง
อืม ครับ
หรือถ้าบอกว่าลงทุน 20 ล้านให้ capital gain โตเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่อันนั้นอะนานมาก
อืม อืม
<laughs> อันนั้น
เป็นภาพเกมยาวประมาณหนึ่งถูกไหม
โอ้โหยาวยาวยาวเฟ้ยเลยเอาสมมติวันนี้คุณมีทุนอยู่ 5 ล้านบาท let's say ว่าต้องซื้อที่สักที่ที่มูลค่า 5 ล้านบาท แล้วให้เวลาผ่านไปงอกเป็น 20 ล้านเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
อืม
แต่มันนานนะ มันไม่ใช่แบบ
อืมอืม
5 ล้านผ่านไป 5 ปีแล้วกลายเป็น 10 ล้านอ่ะไม่ใช่แน่ๆ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แน่ๆนึกออกปะมันจะเป็น 5 ล้าน
ใช่
ผ่านไป 10 ปีอาจจะมีผ่านไป 10 ปีอาจจะขึ้น 10 กว่าล้านมี
อ่าอืม
หรือบางทีโดดไป 20 ล้านมีแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยการอ่านทำเลของเราออกไม่ออกแหละ
อืม อ๋อโอเคโอเค
แต่อาศัยระยะเวลาแน่นอนเป็นหลัก
อืม
10 ปีแน่นอนในการที่จะให้มูลค่ามันขึ้นไปขนาดนั้น คือ
อืม
ถ้าภาพมันจะจำได้ขนาดนั้นอ่ะ4 เท่าอ่ะภาพมันต้องเป็นแบบวันนี้บ้านที่แบบโหเป็นทำเลแบบขอบขอบเมืองเลย แทบไม่มีความจำเป็นอ่ะชาวบ้าน100%อ่ะ <laughs> เข้าใจว่าหรือแบบบางทีเป็นทุ่งเป็นอะไรอย่างนี้ประมาณนึงเลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆโครงการอะไรมา
อ่าอ่า อ๋อ อ่าอ่า
เมืองขยายมา value up โบะขึ้นมาอ่ะอย่างเงี้ยเป็นไปได้
อันนี้คือแบบแต่มันไม่น่าไม่รู้จะเกิดขึ้นไหมนะแต่ผมมาเคยได้ยินที่อเมริกาเนาะที่ตอนแรกเป็นเมืองที่อสังหาตรงนั้นไม่ได้สูงเลยนะแต่อยู่ๆมีตึก แอปเปิลตั้งเข้ามา
เออโอ้โห
อยู่ๆ value มันแบบมันพุ่งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยมันต้องเกิดสิ่งนั้นใช่ไหมมันถึงจะระยะสั้นได้
เขา ใช่ คือมันจะต้องเกิดตัว magnet ของคืออสังหาเนี่ยราคาขึ้นไม่ขึ้นขึ้นอยู่กับ มีความต้องการไปใช้ไหม
อ่า
แค่นี้
โอเคโอเค
มีความต้องการไหมอ่ะสมมติออฟฟิศ Apple ขึ้นมาออฟฟิศ Apple น่ะ ออฟฟิศ Apple เลยด้วย <laughs> ความต้องการคนไปปะล่ะไปเขาขนพนักงานไปตรงนั้นกี่คนแล้วอะ
ไปไป อืม
value มันก็ขึ้นหมดถูกไหม
อืมอืม
เหมือนกันอ่ะ let's say สมมติอย่างอันเนี้ยทำเลที่โตขึ้นมาในช่วง 10 ปีหลังๆนี้ชัดๆบางนา
อืม
ลองคิดภาพบางนากม7ไอ้ตรงเมกะบางนา
ครับ
แต่ก่อนนะพี่เป็นเด็กพี่เกิดบางนาพี่โตมาแถวแยกบางนาเลย
อ่า อ่า
ขนาดพี่โตบางนาแยกบางนานะกม7นี่กูไม่คิดจะเหยียบเลยนะ ไกลมาก
อ่าเข้าใจ
คือห้างเต็มที่กูไปแค่เซ็นทรัลบางนาเว้ย
อืม
กิโล2กิโล3อยู่แค่นี้ตรงนั้นไม่มีความจำเป็นต้องไป
อืมอืม อืม
สำหรับในหัวเราในการเป็นเด็กโตบางนา
อืม
ไกลโคตร
อืม
ทุกวันนี้ตรงนั้นจะเป็น New CBD อยู่แล้วอะ
เพราะมันเกิดเมกะถูกไหมตอนนั้นอะ
โอ้โหก็เมกะบางนามาอันเดียวอะห้างใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่
หมู่บ้านตามมาเยอะไหมล่ะ
อะใช่ใช่
เยอะโคตรถูกว่าความจำเป็นคนต้องอยู่แถวนั้นที่ตรงนั้นราคาขึ้นกี่เท่าในช่วง5
เปลี่ยนเลยอืม
ปี10 ปีเนี้ย
อะอันนี้ถ้าตัวเลขผมไม่แน่ใจ
ที่ดินเปล่าบางทีเป็นเท่าถ้าย้อนกลับ 10-20 ปีที่แล้วนะเป็นเท่าตัว
จริงเหรอ โอ้ก็คือ 10เป็น20
เออ
30เป็น60อย่างนี้เลยเหรอ
มีเป็นเท่าตัวเป็นเท่าตัว
อืม
หรือในทำเลบางทำเลที่แบบผมไม่มีการ develop เลยแล้วบางทีมีอะไรไปแบบนี้เราก็จะเห็นว่าราคามันขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าท่านี้ถามว่าซื้อไว้นานแค่ไหนรวย ก็แล้วแต่เราอ่านทำเลออกไม่ออกว่าจะมีอะไรไปขึ้นไหมแต่อย่างสมมติถ้า make sure จริงๆก็ต้อง เคยได้ยินคำนี้ไหม คนเราจะซื้ออสังหาวันเนี้ยแพงเสมอ
ยังอันนี้ยังไงไม่เข้าใจ
วันนี้แพงของแพงอ่ะวันนี้แพงเสมอ
อืม หมายถึงว่า
ของที่ราคามันขึ้นอยู่ตลอดเวลาวันที่เราอยากซื้อมันจะแพงเสมอ แต่ถ้าเรามองย้อนไปเมื่ออดีตอ่ะ
อ๋อ
เราจะเห็นว่าอุ๊ยมันขึ้นมาจากราคาแค่นั้นเลยเหรอ
feel แบบทองถูกไหม
เออ
ตอน
ซื้อทองวันนี้แพงวะล่ะ
แพง
ซื้อทองย้อนกลับไปตอนทองบาทละ30,000เราก็บอกว่าแพง
อ่าใช่
ย้อนกลับไปตอนทองบาทละ25,000เราก็บอกว่าแพงเพราะเรามองเทียบกับอดีตที่มันเคยขึ้นมา
ใช่ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่การอ่านเกมแล้วไม่ได้บอกว่าอุ้ยจะไปซื้อทองวันนี้ราคาขึ้นแน่นอนเราก็ไม่ใช่กูรูที่จะรู้อะไรอย่างนั้น
ครับ อืม
แต่ที่รู้แน่ๆอะไรที่มันแพงอ่ะวันนี้มันจะแพงเสมอ
อืม
ประเด็นคือเราอยากซื้อของที่มันถูกแล้วราคาจะไม่ขึ้นหรือเราอยากซื้อของแพงแล้วราคามันจะขึ้นและมันจะแพงให้เราในอนาคตเราอยากซื้อของแบบไหน
อืม อืม แพงในอนาคตดีกว่า
แพงในอนาคตดีกว่าดูอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าประเภทเนี้ยจะลงทุนแบบเนี้ย ก็ราคาขึ้นชัวร์ครับพี่เคยเจอนักลงทุนที่แบบซื้อถือเฉยๆ5 ปี 10 ปีขายกำไรเกือบเท่าตัวมีจะอยู่ใน prime area บางทีในเอกมัยบางทีอยู่ในทองหล่อ
อืม อืม อืม
อยู่เส้นสุขุมวิทเส้น main แบบเนี้ยถ้าคุณได้ที่สวยๆหน่อยนะ
อืม
โอ้โหอันนี้ very good เลยบอกเลยอันนี้ very good เลย
อืมอืม
ซื้อถือเฉยๆปลูกต้นไม้ปลูกบ้าน ที่แบบพร้อมอยู่อสังหาริมทรัพย์ที่ราคาขึ้นดีที่สุดบอกก่อนคือที่ดินเปล่า raw material ที่ดินเปล่าเพราะเอาไปทำอะไรต่อก็ได้
ครับ อ่าเหมือนจะได้มีทางเลือกให้ผู้ซื้อถูกไหม
แต่กลับกัน อันนี้เผื่อคนไม่รู้สมมติในทาง ที่ดินเปล่า บ้านพร้อมที่ดินอะ เทียบ value อะราคาจะขึ้นไม่ขึ้นอะที่ดินเปล่าดีกว่าบางที่นะถ้าบ้านไม่ได้สวยนะถ้าคุณไม่ได้สร้างเกรดแบบโหสุดยอดที่จะเป็นแบบ
อ๋อเหรอ อืม
timeless อะ
ครับ
เวลาผ่านไป10 ปี 20 ปีก็เก่าสไตล์ก็ไม่ได้
อ่าใช่เออเออ get ละ get
บางทีโทรมบางทีพังถูกปะ
อืม
บางคนตีมูลค่าที่ดินเปล่าให้แพงกว่ามีบ้านพังๆอยู่อีกนะ
อืมนี่ผมเข้าใจมาตลอดเลยนะว่าถ้ามีบ้านเอ้ยมันมีสิ่งปลูกสร้างอ่ะมันควรจะแพงกว่า
มันมี ก็ ขึ้นอยู่กับมันดีไหมไอ้ที่มันมีเนี่ยถ้ามันดีเนี่ยโอเคมันก็ได้แต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ย ที่ดินเปล่าดีกว่ากูเสียเวลารื้อคนซื้อมองมุมนี้นะเว้ย
มองมุมหรือ
เสียเวลารื้อเขามองมุมนี้เลยนะขี้เกียจรื้อ
โอเค
อันนี้เหมือนจริงๆจากลูกค้าเลยขี้เกียจรื้อเพราะฉะนั้นจะลงทุนจริงๆเนี่ยที่ดินเปล่า
อืม
work
อืม
แน่ๆถ้าจะถือให้ราคาขึ้นนะแต่อันนี้ก็ต้องรอเวลาครับ5 ปี 10 ปี
อืม
แน่ๆเลยราคาขึ้นเหมือนเป็นแบบอีกพอร์ตหนึ่งเลยอะ
อืม
get ป่ะไม่ ถ้าถามว่าลงทุนอันนี้เมื่อไหร่รวยอาจจะ ทำตอน30อาจจะรวยตอน50ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะมันเป็นเหมือนการเก็บเงินใน
อืม
long game มากกว่า
อืม
get ไหมแต่ถ้าเอาแบบรวยก้าวกระโดดจริงๆอาจจะเป็น way active แบบที่พี่บอกตอนแรกซื้อมาขายไปหรือเป็นนายหน้าหรือพัฒนาที่ดินขายแบบเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเราอาจจะพลิกชีวิตได้เลยภายใน3 ปี 5 ปี เนาะ
อืม
ส่วนไอการสร้าง passive income เนี่ย passive income เนี่ยมันคือการซื้อ ทำอะไรสักอย่าง
อืม
ปล่อยเช่าเก็บ passive income อาจจะเป็นตึกเป็นบ้านเป็นคอนโดถูกไหม
อืม
โอเคแบบเนี้ยก็รวยได้ไหมรวยคำถามคือสิ่งที่เราเลือก ถ้าเลือกให้ถูกจริงๆเราควรจะเลือกอสังหาที่ซื้อแล้วมีสิทธิ์ราคาขึ้นในอนาคต
แม้ว่าเราจะเน้นที่ปล่อยเช่าถูกไหม
ถูกถ้าให้ดีจริงๆนะราคาต้องขึ้น
อืม อืมอืม
ขึ้นไม่ขึ้นกลับไปดูข้อ2เมื่อกี้ขึ้นอยู่กับทำเล
มา
ขึ้นอยู่กับทำเล
เออเออ
คือแล้วที่บอกกลไกการขึ้นของราคาคืออะไร ถ้าวันนี้ความต้องการสูง แต่ของมีให้ซื้อน้อยกว่าความต้องการราคาขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นกลับกันวันนี้ ถ้าของมีเยอะความต้องการมีน้อยกว่าราคาเป็นไง
ตกสิ
ตก
<laughs> แต่อ่า
ภาพเป็นนี้เลยเพราะฉะนั้น การเลือกประเภทอสังหาดีถ้าเกิดนักลงทุนที่อยากให้ success จริงๆมองเกมยาวๆจริงๆสังเกตเขาจะไม่ค่อยเล็งคอนโดเท่าไหร่
อืม อืมเพราะช่วงนี้มันความต้องการมัน
ยุคนี้นะโอ้โหความ
อืม
ต้องการมันมีแหละแต่ว่าอย่างประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ยราคาไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าด้วยความที่มันมีเยอะในตลาดมากๆอันนี้ต้องพูดเป็น
อืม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 
fact จริงๆขนาดตัวเราลงทุนคอนโดเองด้วยนะ
อืม
คือต้องบอกว่าลงทุนคอนโดเนี่ย ภาพสำหรับพี่คือปล่อยเช่า 100% เลย
อืม
แล้วมันง่าย
อืม
มันง่ายมันง่ายจริง
อืม
มันได้ค่าเช่าดีจริง
อืม
มันดูแลง่ายจริง
อืม
ซึ่งบางทีเราต้องรับได้ว่าราคามันจะไม่ขึ้นหรือขึ้นเต็มที่นิดเดียว 5% 10% แต่เราได้ค่าเช่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นตัวสร้าง passive ให้เรา
อืม
get ไหมถ้าแบบเนี้ยสมมติวันนี้ไอ้ซื้อคอนโด2ล้านผ่อนแบงค์น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันไหม2ล้านเดี๋ยวนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่
ถูกไหม หาดีๆเนี่ยไอ้จะหาได้อะปล่อยเช่าได้สัก 13,000 14,000
อ่ะใช่
ไอ้จะหาได้สัก 13,000 14,000ที่ปล่อยเช่าได้ถูกปะ
อืม ครับ
แบบเนี้ยเท่ากับไอ้ก็ได้กำไรอะส่วนต่างเดือนหนึ่งอะ 3-4 พันแหละ
อืมใช่ใช่
4-5 พันเอาหักนู่นหักนี่พี่ว่าเหลือจริง 3-4 พัน
อ่าใช่ผมเผื่อหักค่าในหน้าค่าอะไรอย่างงี้อืม
เหลือจริง 3-4 พันต่อเดือนถูกไหม
ครับ
ซึ่งแบบเนี้ย ต้นลดเรื่อยๆถ้าไอ้หาผู้เช่าได้อยู่ตลอด
อืม
สิ่งที่ไอ้จะได้ก็คือ ได้มูลค่าของอสังหาที่เหมือนมีคนผ่อนให้ฟรีแล้วไอ้ก็ได้เงินต้นบวกมาเดือนละ 4,000 4,000 4,000
อ่าโอเค get แล้ว get แล้วเหมือนว่าผมกู้สมมติผมกู้มา2 ล้านไอ้ตลอดทางที่ผู้เช่าเช่าเราเนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อย
วงเล็บถ้าเราหาผู้เช่าได้ตลอด
ๆอ้าวใช่
วงเล็บถ้าเราหาผู้เช่าได้ตลอด
<laughs>
และเรารักษาเครดิตเราให้ดีให้เราสามารถรีไฟแนนซ์ได้อยู่ตลอดเวลาภาพมันนี่คือภาพ
อืม
success นี่คือภาพที่ทุกคนต้องการมันจะเป็นอย่างนี้แต่ประเด็นคือทำได้จริงไม่จริงขึ้นอยู่กับอสังหาที่เราเลือกซื้อแหละ
อืม อืม
ไม่ใช่ทุกที่จะทำได้และระวังไว้เลยใครฟังคลิปนี้ไป
อืม
search ดูเดี๋ยวโดนที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยโอ้โห
โอ้ยอันนี้อาจจะ
อันนี้น่ากลัวนะ
ทำให้คำว่ารวยเนี่ยไกลจากเราอีก
โอ้โหไกลจากเราไปอีกเยอะเลยนะนึกออกปะ
ใช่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 อืม
ซึ่ง key สำคัญคือตั้งแต่ตอนซื้อเข้าอ่ะมันก็ต้องซื้ออะไรที่ใช่อ่ะสมมติไอ้สะสมของแบบเนี้ยได้5ตัว2ล้าน5ตัวไอ้มีทรัพย์สิน10ล้านบาท
อืม
ที่สามารถผลิตรายได้ให้ไอ้ได้เดือนละเนี่ย 14,000 5ตัวเนี่ยก็เดือนละ 70,000 แล้วนะ
อ๋อเออใช่ใช่
จากการที่ไอ้เพราะแต่อย่าลืมว่าไอ้ต้องสเกลรายได้ตัวเองขึ้นไปให้มีความสามารถในการกู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและสมมติอ่ะกู้วันแรกผ่านไป 3 ปี 5 ปีมึงจะไม่มีเงินมาโปะเลยหรือมันก็ต้องมีเงินมาโปะบ้างแหละถูกไหมล่ะ
อืมอืมอืม
มันก็ต้องเอาเงินมาโปะพอต้นมันลดเสร็จปั๊บอ่ะ
อืม
มันก็ผ่อนต่ำลงพอยิ่งผ่อนต่ำลงบางตัวพอผ่อนหมดได้เต็มๆ
อืม
ต่อกันต่อกันต่อกันเนี่ย passive income ที่เราจะได้
อ
ถูกไหมื
ม
บางที่ราคาดีๆในช่วงนี้ยิ่งในยุคนี้นะวันนี้บอกเป็น insight เลยนะล่าสุดทีมงานเราซื้อกันไปอะ
อืม
ราคาไม่ถึงราคาสมมติประมาณ5.5 ล้าน บ้านราคา5.5
อืม
ล้านปล่อยเช่าได้45,000มีนะครับ
5 ล้าน 5มันผ่อนอยู่ประมาณเท่า
25,000 ปล่อยเช่าได้ 45,000ต่อเดือนมีนะครับ
โอ้ ย อืมอืมอืม
เนี่ยอ่ะถ้าซื้อแบบเนี้ยรวยแหละอ่ะถ้าซื้อ
<laughs>
อะไรเสร็จถ้าบอกแบบเนี้ยมีสี่หลังอะ มีสี่หลังอะ
จบเกมแหละ
รายได้ต่อเดือนอะจากอสังหา200,000แล้วนะ
อ่าถ้าเป็นผมก็คือผม end game ละ
ถูกปะคำถามคือทำเราก็ต้องมาคำนวณต่อเว้ยถ้าเป็นเกมนี้นะว่าถ้าถามว่าเมื่อไหร่รวย
เออ อืม
เราต้องมาดูว่าเราทำยังไงให้เราสามารถมีความสามารถซื้อแบบนั้นได้
อืม
ด้วยรายได้เราปัจจุบัน
อืม
ด้วยความสามารถในการหาเงินเราแล้วหาเงินซื้อได้หาเงินซื้อได้ ได้แหละ
อืม
บางคนอาจจะใช้เวลา 5 ปี 10 ปีแล้วแต่โจทย์
อืม
get ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเมื่อไหร่รวยพี่บอกเลยอสังหาอาจจะไม่ใช่อะไรที่ปีเดียวพลิกชีวิตเลย
ครับ
ยกเว้นถ้าคุณเป็น อันไหนหน้าในหน้าอสังหาเนี่ยอาจจะชัดเจนมากเพราะว่ามันเกณฑ์รายได้ขึ้นเลย
อืม ทำได้
สมมติปกติคุณทำงานอยู่ได้เงินเดือนไม่รู้เท่าไหร่อ่ะวันนี้ก้าวมาเป็นนายหน้าอสังหาคุณสามารถผลิตเป็น active income ให้ตัวเองได้เดือนละ
อืม
200,000 300,000 100,000 เป็นขั้นต่ำเนี่ยสบายๆและอาจจะมาดูเกมต่อว่าจากที่เราทำรายได้ได้เท่านี้ได้
อืม
เรารายได้ที่เราทำได้มาลงทุนยังไงเพื่อเพิ่ม
อืม
asset ให้เรามาเพิ่ม asset ให้เราไปควบคู่กันได้
อืม
อะอย่างเงี้ย5 ปีบางคนเปลี่ยนชีวิตเลย เปลี่ยนชีวิตเลย
จริง จริงๆนี่ผมเห็นภาพเลยนะบอกจากที่ฟังพิทัศน์อะคือ โอเคเป้าผมอาจจะเป็น passive เนอะแต่ว่าผมกำลังนึกภาพของคนที่เขามีเป้าใหญ่จริงๆอะจริงๆมันแทบจะใช้คำว่าไม่ต้องเลือกเลยก็ได้นะสมมติคุณมาเข้ามาทำในหน้ามีความรู้แล้วคุณเริ่มซื้อ
อ่ะ อ่ะ ถูก
asset
อืม
เพื่อเก็บ cash flow แล้วก็แถมยังสามารถลงทุนแบบซื้อมาขายไปได้อีกด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสามารถเล่นได้หมดนะระยะเวลามันจะถูกย่นลงมาแบบ
ถูก
หลักไม่ถึง3-4 ปี
อันนี้พี่แชร์ได้จากมุมตัวเอง
อืม
เราเป็นหนึ่งคนที่เริ่มเข้ามาวงการอสังหาในศูนย์เลย เราไม่ได้มีต้นทุนใดๆไม่เคยทำมาก่อนด้วยถูกไหม
อืม ครับ
พี่ใช้เวลา 6 ปีในการ เราเป็นนายหน้า
อืม
เก็บเงิน เป็นนายหน้าก็คือสร้างเงินเป็นอาชีพเรา
อืม
ทำบริษัทอีกขาหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีเราก็เอาเงินที่ได้เนี่ยทำอะไรดีอะเป็นนายหน้าทำงานเราขายเก่งสมมติขายเก่งเราก็ต้องมีเงิน
อืม
<laughs> พอขายเก่งแล้วเราต้องมีเงินเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรดี
อืม
ถ้าเอาเงินไป เละเทะมันก็จะสูญสลายไปคือคนมีเงินอ่ะต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยในแง่หนึ่งอ่ะมันคือการเก็บเงินได้ถูกต้องด้วย
มันก็จะไม่โตอ่า
เชื่อเพราะว่าพี่มีลูกทีมหรือแบบเพื่อนๆในบริษัทอ่ะที่แบบว่า ทำงานหาเงินได้ปีหนึ่งแบบหลักหลายเป็นล้านล้าน2
อืม
ล้าน3 ล้านอะ แล้วช็อตยังมีเลย มีช่วงที่มันบริหารเงินไม่เป็นอะ
อืมอืมอืม
คืออย่างน้อยการลงทุนเป็นทำให้บริหารเงินเป็นอะจะได้ไม่ต้องเจออย่างนั้นไง
อืม
คนบางคนแบบหาเงินได้2 ล้านอะแต่ช็อตอะแล้วก็งงว่าเงินกูหายไปไหนวะ คืออย่าปล่อยให้วันนั้นเกิดขึ้น
อ่ะเข้าใจ เพราะถ้าจะเป็นนักลงทุนยังไงอะความรู้การทางการเงินเนี่ยสำคัญเหมือนกัน
สำคัญสุดสมมติวันนี้เราลงทุนแล้วเรามางงว่าเอ้ยเงินเราอยู่ไหนวะเฮ้ยเงินกูจ่ายอะไรไปบ้างวะเฮ้ยมันโอ้โหคืออย่างแรกไปทำงบการเงินให้เคลียร์ก่อนถ้างบการเงินเคลียร์
อืม อืม
ต่อได้แต่ถ้างบการเงินไม่เคลียร์ตาย
จริง
เพราะว่าคุณจะไม่รู้ว่าคุณต้องทำอะไรต่อวะ
ใช่ ใช่อันนี้เราดูเหมือนจะคุยกันชิวๆนะแต่ ซีเรียสนะ <laughs> จริงจังนะ
เอ้ยงบเงินซีเรียสนะงบเงินซีเรียสนะ
อืมเพราะคุณหาเงินได้แต่คุณเก็บเงินไม่เป็นเนี่ยมันก็เหมือนหาไปเรื่อยๆไม่รั่ว
คือเหมือน อย่าว่าแต่เก็บเลย ไม่รู้เลยซ้ำว่า ยังไงบ้างแล้วเงินเข้ามาเท่าไหร่แล้วต้องออกเท่าไหร่อันนี้ตายเพราะฉะนั้นพองบการเงินได้ถูกไหม
อืม อืม
อ่ะอย่างพี่ก็เอาเงินมาลงทุนอสังหา
อืม
เราซื้อปล่อยเช่าก่อนเราซื้อเราก็ศึกษาข้อมูลให้ดีอ่ะสำคัญที่สุดคือศึกษาข้อมูลให้ดี
ครับ อืม
รู้ว่าต้องซื้ออะไรเสร็จปั๊บเงินที่ได้โปะ
อืม
โปะเสร็จสเกลหลังต่อไปพี่บอกเลยปีแรกในการทำ passive พี่อ่ะพี่ passive จากอสังหาบวกแบบ 3,000 ต่อเดือน
อืม
3,000 ต่อเดือนคำถามว่าชีวิตเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนหรอกแทบไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
แทบไม่รู้สึกอะไรกับชีวิตเลยถูกป่ะแต่คำถามคือพอมันเริ่มโปะไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ทรัพย์ชิ้นนั้นที่บวก 3,000 อ่ะทุกวันนี้บวกให้พี่เดือนละทรัพย์เดิมนะ ลงทุนซื้อมาประมาณ4 ปีแล้ว
อืม
รีไฟแนนซ์ไปรอบหนึ่งตอนเนี้ยบวกให้พี่เดือนละ 20,000
โหเพิ่มมา17,000
ทรัพย์นั้น มันปล่อยเช่าได้ 26,000 ไง
ค่าเช่าขึ้นไหมหรือมันก็
ค่าเช่าขึ้นด้วย
ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมากขนาดนั้นแต่มันเกิดจากการที่เราวางแผนถูกไหม
22,000 เป็น 26,000 อ่ะก็ขึ้นอยู่นะ
อ๋อ
ก็ขึ้นอยู่แบบแต่อันเนี้ยตลาดมัน 22,000 คือตอนโควิดไง
ครับ
เรารู้ว่าตอนโควิดมันยังได้เท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นตอนไม่โควิดมัน
อ๋อ get แล้ว get แล้วอ่าเข้าใจ
very good อ่ะ
อืม
เอออันนั้นตอนโควิดไงแล้วในระหว่างนั้นเราก็ซื้ออันอื่นเข้ามาเติมเข้ามาเติมเข้ามาเติมเรื่อยๆมันก็ทำให้ รายได้เรามัน scale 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 ขึ้นจากการลงทุนอสังหา
อืม
ถูกจนทุกวันนี้เราก็ค่อยๆเนี่ยต้องบอกมันใช้เวลานะ6
โอ้โอเค
ปีอ่ะปีแรกภาพมันเท่านั้นปีที่2มันยังไม่มา
อืม
ภาพมันซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งปีที่พี่ซื้อเพิ่มเหมือนปีละตัว
อืม
ค่อยๆซื้อเพิ่มปีละตัวปีละตัวจนทุกวันนี้เราก็สามารถมีได้ประมาณแบบ
อืม
น่าจะ300,000 กว่า
อืมแต่แค่ passive ถูกไหม
ครับ ถูก
โอ้เฮ้ยอันนี้ผมเห็นภาพเลยนะพอพี่ทัศน์เล่าอ่ะมันคือ สิ่งหนึ่งที่ถ้าจะลงทุนนะแล้วใช้คำว่ารวยคุณรวยแน่ๆสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือ
อืม
ต้องเห็นภาพ ปลายทางด้วยนะเพราะว่าอย่างถ้าสมมติผมคิดภาพเนี่ย ถ้าตอนนั้นที่แบบแว็บหนึ่งแล้วมีคนมาชวนหรือสมมติเป็นพี่ทัศน์ชวนก็ได้เนี่ยต่อให้เป็นซีอีโอผมเนี่ยไอ้ลงทุนดีไหมได้บวก3,000ถ้าผมไม่เห็นภาพตัวเองว่าในอนาคตผมจะบวก20,000ผมอาจจะแบบ
บวกไปทำไมวะเธอคือนึกว่าแต่เอาของพี่อ่ะพี่บอกให้งี้เลยเราเรียนเกม
เออบวกไปทำไม 3,000ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
cash flow อ่ะ
อ่าของโรเบิร์ต
ไอเกม cash flow แล้วเราก็เล่น cash flow กันถูกป่ะแล้วเราก็
อืม
เรียนคอร์สของโรเบิร์ตคิโยซากิอ่ะ
อืม
ไอที่เป็น Awaken Your Financial Genius อ่ะเออแล้วก็อ่านไอตัวนั้นเรา
อืม
get ภาพเสร็จปั๊บโอเคเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจเกมแล้ว
อืมอืม
คือต้องเห็นภาพว่าวันเนี้ยมันแค่นี้
อืม
แต่ในอนาคตอ่ะมันจะไม่ใช่นะ
อ่า
ในอนาคตมันจะไม่ใช่นะมันจะค่อยๆสเกลเราขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะที่บอกเอาต่อให้บวกปี10,000ต่อเดือนอ่ะ10,000มันก็เท่านั้นป่าวะแต่ภาพมันต้องไม่ใช่จะเอา10,000นี่ไง
อืม อืม อืม
ภาพมันต้องเห็นว่าเราจะเอา500,000เราจะเอาล้านหนึ่งยังไงต่อเดือนที่เป็น
อืม
passive ที่ขึ้นมา
อืม
ภาพพี่ต้องเห็นแล้วว่าพี่จะต้องหาเงินเท่าไหร่บ้างในแต่ละปีเพื่อพี่ได้ซื้ออะไรเข้ามาบ้าง
อืม
ให้พอร์ตพี่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมื่อเราทำภาพนี้ได้
อืม
จบ
จริง โอเค สุดท้ายพี่ทัศน์ผมอยากถามพี่ทัศน์อย่างนี้ว่า โอเคหลังจากที่เขารู้เป้าหมายแล้วแล้วก็ระยะเวลาที่เขาอยากจะได้อะแล้วคนที่เขาจะลงเริ่มมาลงทุนในอสังหาเนี่ยคิดว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
โอเค อย่างแรกศึกษาข้อมูลก่อน
อืม
ต้องเข้าใจเรื่อง เกมสั้นเกมยาวสองเรื่องนี้สำคัญมากถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องเกมสั้นเกมยาวตาย
ครับ อืม
ว่าเกมสั้นอสังหามีท่าไหนบ้างเป็นนายหน้าได้ไหม
อืม อ๋อ โอเคโอเค
flipping ได้ไหม develop ขายได้ไหมอ่ะเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเกมยาวซื้อลงทุนปล่อยเช่าได้ไหม
อืม
ทรัพย์แต่ละประเภท ให้ผลตอบแทนยังไงอ่ะ
อืม
ยิวต่างๆคำนวณยังไงถูกไหม
อืม
ทำเลต้องศึกษาให้เป็นว่าทำเลที่เราซื้อมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างซอยเป็นยังไงใกล้นู่นใกล้แหล่งคนแหล่งงานแหล่งอาหารโรงพยาบาลโรงเรียนมีครบไหมถ้ามีครบโอเคมันก็ดูไปได้ถูกปะกลุ่มลูกค้าคือใครอะไรแบบนี้ตลาดซื้อตลาดขาย
อือฮึ
ต้องดูให้เคลียร์ว่า มันมีการแบบซื้อขายกันจริงๆนะมันไม่ใช่แบบโอ้โหเงียบมากเลย
อืม อืมอืม
ประกาศขายบ้านก็ไม่มีคนซื้อตายนะอันนี้เราอาจจะเป็นเม่าคนเดียวที่ไปซื้อ
อืม <laughs>
<laughs> นึกออกไหม
เออนึกออกนึกออกนึกออก
เพราะว่าอย่าลืมอสังหาเนี่ยคุณจะทำกำไรได้อะถ้าคุณไม่ได้ปล่อยเช่าอย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณขายไม่ได้อะนั่นคือคุณทำกำไรไม่ได้นะเว้ย
อืมใช่จริง
งงไหม
ไม่งงไม่งง get ภาพ
นึก get ไหมคือถ้าคุณบอกว่า
อืม
value คุณขึ้นอะแต่วันนี้คุณทำกำไรไม่ได้ value มันขึ้นไหมล่ะ มันก็ไม่ขึ้นไง
ใช่ใช่เนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าขายออกได้เท่าไหร่
จริงอันนี้ผมนอกตอนนอกการถ่ายนะผมมีถามพิทัศน์ปรึกษาอะไรเงี้ยพิทัศน์ใช้คำหนึ่งผมเห็นภาพเลยอันนี้คือเห็นภาพมากสมมติผมเนี่ยผมตีนาฬิกาเรือนเนี้ยผมตี10,000สมมติผมตี10,000แต่ไม่มีคนซื้อเนี่ย10,000นี้ไม่มีจริงนะ
เออไม่มีจริงนะ
<laughs> ไม่มีจริงนะ
คือมึงเอามาจากไหนหมื่นนึง
อาจจะเหมือนอสังหาอย่างเงี้ย
สมมติมึงคิดไปเองเนี่ยผมซื้อมา10,000
ใช่
ผมจะต้องขายได้ 15,000ราคามันต้องขึ้น
15,000แน่นอน
ไม่มีคนซื้อมึงเลย
ก็คือ15,000นั้นจะไม่มีจริงเหมือนบ้านอะถ้าเป็น
เอออ่ะเราซึ่งเห็นให้เห็นภาพบ้านเนี่ยนึกภาพคนซื้ออสังหารู้สึกราคาต้องขึ้นถูกป่ะ
อ่ะใช่
ซื้อแล้วราคากูต้องขึ้นเว้ย ขึ้นแน่ รู้สึกแหละผ่อนไปเรื่อยๆโอ้โหซื้อมา10 ล้านเดี๋ยวกูจะต้องตามสูตรเนี่ยเรียนกับอาจารย์อะไรมาสักอย่างไม่รู้5 ปีเนี่ยขึ้นสักอย่างน้อยปีละ
อืม
โอ้โหต้องขึ้นปีละหน่อยว่า5 ปีผ่านไปมันก็ต้องได้สัก เชื่อว่าต้องมีสัก 20% แล้ววะ
อืม
ขาย12ล้านเว้ย
12ได้แน่นอนมูลค่าของเรา
เงินเรามีเงิน12เรามีทรัพย์สินมูลค่า12ล้านอยู่เว้ย
อืม
ขายไม่ออก ตายแล้วขายไม่ออกทำยังไงล่ะทีนี้
ใช่ ก็มันก็จะกลายเป็นศูนย์เลยทั้งนั้นแหละ
เราจะบอกว่าเรามีทรัพย์สิน12ล้านได้ไหมก็มันขายไม่ออกอะสิมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
อ่าใช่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 
คำถามคือมันขายได้จริงเท่าไหร่
อ่า
ถ้ามันขายได้10ล้านเท่าเดิมอะก็ดีไป
<laughs> ใช่ใช่อันนี้คือดีแล้วนะ
แต่ถ้ามันขายได้แย่กว่าเดิมอะมีหลายทำเลนะที่มันแย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นการอ่านทำเลต้องออกเพราะฉะนั้นถ้าถามเตรียมตัวไงข้อมูลเรื่องความรู้ในเชิงอสังหาเลย
อืม อืม
ในเชิงทำเลต้องอ่านให้ออกว่าต้องซื้ออะไรไม่ควรซื้ออะไรทำเลแบบไหนมีสิทธิ์จะขึ้นไม่ขึ้นอย่าโดนหลอกแค่
อืม
marketing
อืม
คือต้องเข้าใจ marketing เขามีหน้าที่เพื่อทำให้คุณสนใจเว้ย
อ่าใช่
แต่ถ้าคุณโดน marketing เล่นซะแล้วเนี่ยเรียบร้อย
อันนี้ fact เลย อืม อืม
เรื่องนี้เรียบร้อย <laughs> เห็นภาพไหม
อืม
พอเรื่องนี้เสร็จปั๊บ recheck เป้าหมายตัวเองว่าเราอยากได้อะไรจากการลงทุนอสังหาทุกคนอยากได้รวยแต่ key คือเราอยากรวยแบบไหนจากการลงทุนอสังหา
อืม อืม
เมื่อเคลียร์เสร็จปั๊บอะลองเริ่มศึกษาข้อมูลลองลงตลาดดูไหมว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างลองไปเรียนคอร์สเยอะแยะมีคอร์สอสังหาเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ที่เหลือลองทำการบ้านแล้วลอง action ดูแหละ ตัวผมเองจากจุดนี้ที่พี่แบบมันทั้งคุยได้พี่ก็ลงทุนพลาดไปเยอะนะต้องบอกงี้เราก็เจ็บไปเยอะ
อืม อืม
แต่ let's say ว่าเราเจ็บแล้วเราเรียนรู้จากมันแล้วเราไปต่อเราเจ็บเราเรียนรู้จากมันแล้วเราไปต่อ
อืม
เราก็จะลงทุนได้ดีขึ้นแล้วเราก็จะ success ในการลงทุนของเราได้
โอ้โหโอ้โหนี่ขอบคุณพี่ทัศน์อันนี้คือผมนอกจากถ่ายคอนเทนต์นี่ผมได้ความรู้ส่วนตัวไปเยอะเลยนะ
ครับ ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ครับพี่ทัศน์ก็อันนี้ผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลยว่าลงทุนอสังหากี่ปีรวยเนี่ยอย่างที่พี่ทัศน์บอกเนาะต้องรู้สองอย่าง ไอ้ที่รวยของเราเนี่ยเท่าไหร่
รวยเท่าไหร่ก่อน
แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้มันถึงจุดนั้นนะมันจะได้วางแผนถูกเนอะเพราะเครื่องมือมันเยอะเครื่องมือมันเยอะจริง
เมื่อไหร่ ถูกซึ่ง มันการันตีไม่ได้ชัวร์ๆมันขึ้นอยู่กับ performance เราด้วยนะต่อให้วันนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยเป็นนักลงทุนมืออาชีพเนี่ยคือลงทุนอสังหาเนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับคุณทำการบ้านดีไม่ดีคำว่าทำการบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันพี่แชร์ให้งี้เลยกูทีเด็ดมาอยู่ท้ายคลิป
อืม
บางคนบอกหุ้ยก็เนี่ย search เน็ตดูข้อมูลรู้ป่ะเคยมีนักลงทุนอสังหาเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งทำงานเก่งมาก
อืม
2 ปีเรากันว่า2 ปีก่อนซื้อที่แรก
โอ้ อ่าอ่า
และเขาได้ของ ที่ซื้อทุกอันเขาอะ เขาได้อะอันซื้ออะนะ under value 30% เป็นอย่างน้อย เป็นอย่างน้อยและไม่พอทุกอันที่เขาซื้ออยู่ในทำเลที่ราคา
อืม
growth หมด
โอ้จะเอาอะไรไปเจ๊งอ่ะ <laughs> เจ๊งยากมาก
เข้าใจปะเอาเลยไปเจ๊งอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอืม
เห็นภาพง่ายๆ value 15 ล้านบางทีเขาซื้อได้9 ล้านอะ10 ล้านอะ มันอยู่ที่ความสามารถในการดีลด้วยที่สำคัญเขาทำการบ้านจนเขารู้
อืม
ว่าในที่ที่เขาต้องการอะไรดีอะไรไม่ดี
อืม
มีอะไรขายอยู่บ้างทุกที่
อืม
ภาพเห็นภาพนั้นก่อนการลงทุนมันจะเจ๊งยาก
อืมอืม
มากๆบางคนบอกว่าอุ้ยเนี่ย search เน็ตดู2 วันทำการบ้านแล้ว
โอ้อันนี้ก็เร็วเกิน
ตัวผมเองก่อนซื้อคอนโดที่แรกอะผมอยู่ตรงนั้นอะครึ่งปีนะผมเช่าอยู่ครึ่งปีนะ
อืม
กว่าผมจะมั่นใจใน value มันอะ
อืมอืม
กว่าผมจะมั่นใจใน value มันอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ
อืม
โรเบิร์ตคิโยซากิให้สูตรหนึ่งมาอ่ะถ้าใครที่แบบอยากลองสูตรนี้ก็ได้
อืม
ดู100เลือก10ซื้อ1อันนี้สูตรโรเบิร์ต
<laughs> ก็คือเขาเอาชัวร์จัดอ่ะ
ก็ดู100อ่ะ ดู คือดูบ้าน100อ่ะแค่นี้ก็สุดแล้ว
อืม
คนจะซื้ออสังหาสักที่หนึ่งอ่ะดูให้ครบ100อ่ะ ตาย
อ่าใช่ผมว่า มัน
เหนื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อย
อืม
มันใช้ข้อมูลเยอะมากแต่นั่นคือความชัวร์ที่เขาได้มา
อ่าใช่ครับ
แลกกัน ยิ่งทำ checklist น้อย ยิ่งทำการบ้านน้อยความเสี่ยงเยอะขึ้นตามนั้น
อ่าใช่เหมือนมันสวนทางกันเนอะคือ
มันส่วนทางกัน
จะซื้อง่ายขึ้นแต่โอกาสเจ๊งจะมากขึ้นเหมือนกัน
ถูกแต่ถ้าซื้อโคตรยากเลยโอกาสเจ๊งคุณก็
อืม น้อยเหมือนกัน
เหนื่อยหน่อย
อืม
แต่ว่าคุณจะได้ของดี
แต่คุ้มแน่นอนสำหรับมุมนักลงทุนเนาะ
ใช่ก็เลือกเอาครับว่าจะเป็นแบบไหน
อืมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับรายการ HOME Podcast EP นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันในวงการอสังหาเนาะแล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ